จะเริ่มประเด็นล่าความจริงคืนนี้นะคะด้วยปฏิบัติการตรวจค้นร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ากลางเมืองปทุมธานีค่ะปรากฏว่าจากการไปตรวจสอบนะคะพบอาวุธสงครามระเบิดรวมไปถึงเครื่องกระสุนหลายรายการที่สำคัญนะคะยังไปพบผ้าสีแดงเขียนว่าโกตี๋ซึ่งก็ไปเชื่อมโยงกับแกนนำเสื้อแดงปทุมธานีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยกำลังทหารและก็ตำรวจปทุมธานีค่ะที่สำคัญนี่มีฝั่งของตำรวจหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD 30 กว่านายเข้าไปตรวจค้นที่บริษัทไทยแม็กกรุ๊ปค่ะอยู่เลขที่ 1/1 หมู่ที่ 6 ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาซึ่งมีนายธีรชัยอุตรวิเชียรอายุ 54 ปีเช่าพักอาศัยอยู่นะคะและก็เปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าปรากฏว่าจากการตรวจค้นในบ้านค่ะเป็นบ้านปูน 2 ชั้นเนื้อที่ประมาณ 100 ตารางวานะคะไปพบระเบิดอาวุธปืนสงครามหลายชนิดยังมีเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากบรรจุใส่อยู่ลังเครื่องปั่นไฟลำโพงขยายเสียงและก็ยังพบเอกสารสำคัญอีกหลายรายการที่เดียวที่สำคัญนะคะไปพบผ้าสีแดงเขียนคำว่าโกตี๋ แดงปทุมธานีอีกหลายผืนด้วยกันค่ะตำรวจก็เลยยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลางและควบคุมตัวนายธีรชัยผู้เช่าบ้านไปสอบสวนที่สภ.คูคตเพื่อดำเนินคดีต่อนะคะนอกจากนี้ตามรายงานระบุว่าไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยที่จะเก็บอาวุธสงครามอีกแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการด้วยค่ะ
ว่าให้ทหารเอาไป เดี๋ยว
รับไปเลยเดี๋ยวไปรับวัน
ไอ้ธงแดงอะไรพวกเนี้ยแล้วเดี๋ยวให้ไอ้ทางนทน
ครับผม
เขาเป็นคนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้ เวลาสอบปากคำเขาสอบนทนไม่ต้องสอบเขาเองไม่ต้องกลัว
ไปเติมรถของหน่วยอ่ะมาช่วยเขาขน
ไปเอารถหน่วยมาดิ
ไปรถหน่วยมาช่วยขน
CBU โทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวภาษาของกันพอ
ธงแดงอะไรพวกเนี้ย
ครับก็ดูจะไม่ใช่เรื่องปกติสักเท่าไหร่แหละครับที่มีร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่ามีอาวุธสงครามอยู่ในนั้นแล้วระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เองครับก็มีประเด็นที่ตามติดกันมาทางการข่าวเขาแหละครับทีมโฆษกของคสช.พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันสำหรับการจับอาวุธสงครามในพื้นที่ปทุมธานีพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์บอกว่ากรณีนี้เจอทั้งกระสุนเจอทั้งระเบิดเป็นไปตามกรอบนโยบายคำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่มอบหมายให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดำเนินการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายอาวุธสงครามกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและก็ใช้ความรุนแรงส่งผลกับความเชื่อมั่นของประชาชนก็ยังคงเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดว่าอาวุธพวกนี้มันมาจากไหนใครสนับสนุน
ค่ะ
อาวุธเหล่านี้เคยก่อเหตุมาบ้างหรือไม่เชื่อมโยงถึงคนกลุ่มใดและเรื่องนี้ทางโฆษกคสช.พูดชัดๆนะครับแม้ว่าเจออาวุธสงครามแล้วจะมีผ้าสีแดงมีส่วนที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองไม่กระทบกับกระบวนการพูดคุยเรื่องปรองดองแน่ๆเพราะว่านี่เป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจว่าเจ้าหน้าที่รัฐก็พยายามที่จะปกป้องประชาชนเพื่อป้องกันเรื่องของการสร้างสถานการณ์ครับ